สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับผมเดินไปแล้วสองจังหวะนะครับ กับการเล่นหมากฮอส พี โอ เค นะครับ หมากฮอส พี โอ เค บันทึกวิดีโอไปแล้วชุดหนึ่งนะครับอีกชุดนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องคัมภีร์หมากฮอสกับช่องเกมนะครับ เดินไปแล้วสองก้าวถึงกดหน้าจอทันนะครับพอดี กดบันทึกหน้าจอไม่ทัน ขึ้นมา ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ปิดเลยปิดกองโจร ปิดกองโจรเลย หนีออกมา เข้ากิน หนีออกมา เข้ากิน ปิดกองโจรเลย โจรช้านะครับเข้าเข้าแต้มโจรช้าเสียเปรียบนะครับโจรไม่เข้ามุม โจรถ้าเล่นโจรแล้วไม่เข้ามุมนะคุณเสียเปรียบเลยแหละ ขึ้นมา กิน อ้าวร่มหรือเปล่าเนี่ย ไป โอ้ทำสวยอยู่นะหาว่าไป ทำสวยทำสวยนะครับ ถึงจะไม่คุ้มแต่ก็สวย เอามาดู มาดูปลายกระดาน ไป ถึงจะไม่ค่อยคุ้มแต่ก็สวย มานี่ ไป เดี๋ยวขอตั้งเวลาใหม่ดีกว่าคนนี้แกเดินช้ามาก กับวิดีโอชุดที่แล้วเนี่ยโอ้โหแทบหลับเลยครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาใหม่ก่อน ไม่ไหวสามนาที พี่แกใช้อย่างแบบเต็มที่เลย <laughs> พี่แกเล่นเกือบห้านาทีไปเลยครับ <laughs> สามนาที ไม่ไหว แกเดินอยู่แต่แกเดินช้ามากครับ มันอาจจะทำให้ ผู้ชมผม ประสาทแดกแน่ พวกใจร้อนๆเนี่ยมาดูแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไป โอเค เดี๋ยวตั้งค่าใหม่ สองนาทีพอ นะครับไม่ไหวแกเดินช้าเกิน แกเดินช้าเกินต้องให้เวลาแกหมดเร็วๆแกถึงจะกลัวกลัวว่าเวลามันหมดนะครับถึงจะรีบเดิน ไม่งั้นไม่รีบเดินแหละ เออมันต้องอย่างนี้สิเล่นมาฮอตเนาะ ไม่ ขึ้นไป พี่แกเดินช้ามากนะครับวิดีโอชุดแรกเนี่ยผมแทบหลับเลย <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ วิดีโอชุดแรกผมแทบหลับเลย ขึ้นไป อ่าวู้แกสับอย่าเลยพอเห็นผมปรับเวลาใหม่ สับเละเลยทีนี้ สับอย่าเลยทีนี้ ขึ้นไป มานี่ โอ้เทียนเล่นมาตรฐานหางว่าวนะครับ นานๆทีจะเห็นนะหางว่าวนะครับนี่หางว่าว มาตรฐานหางว่าว ครับแกเดินอยู่ บางจังหวะแกก็เดินเร็วๆแต่บางจังหวะแกคิดเนี่ย สุดยอด <laughs> แทบหลับ ลงมานี่ ลงไป มานี่ ไป ขึ้นมา ไป เดี๋ยวจะปรับเป็นหนึ่งนาทีบวกสาม ไม่ไหวครับ <laughs> ไม่ไหวเหมือนกัน ไปนี่ หนึ่งบวกสามดีกว่าเนาะ พอดีนะครับยังมีบวกให้อยู่ ยังมีบวกให้อยู่ <laughs> เอาละครับ ผ่านแล้วแกเดินนะครับ ดีที่ว่าแกเดิน แกเดินนะไม่ใช่ไม่เดินแต่ว่า บทที่แกจะคิดเนี่ย ไปครับ สิบแปดสิบเจ็ด สิบหก สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสอง ก็น่าจะมาเข้าฮอตนะ อ่านะครับนั่นแหละครับ เนี่ยไม่ไม่น่าไม่น่าปล่อยเวลาให้หมดเยอะไปกับการคิด แบบนี้มากเกินไปนะครับ ทีนี้ก็มาลนลานเพราะว่าเวลาตัวเองเหลือน้อยนะทีนี้ บางครั้งการคิดนานก็ไม่มีประโยชน์นะนานหมดเวลาจ้อย เดี๋ยวเป็นหนึ่งเลยหนึ่งบวกสามเลย นะครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับบางครั้งบางทีไป เพราะว่า ไปคิดนานเกินไปในบางจังหวะทำให้ตัวเองต้องมารีบเดินเหมือนเดิม โอเคครับหนึ่งบวกสามนะครับท่านผู้ชม หนึ่งบวกสามแล้วงานนี้ต้องรีบแล้วไม่รีบไม่ได้ ไม่รีบไม่ได้ขึ้นไป อ้าวแกสับใหญ่เลยทีนี้ แกก็เดินเร็วได้นะครับ แกก็เดินเร็วได้ หนึ่งบวกสาม ไป มันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> ถึงจะเป็นการเร่งให้แกเดินเร็วๆเดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะหลับไปก่อน วิดีโอชุดแรกต้องขออภัยมากๆนะครับแต่ว่าปล่อยปล่อยคนละช่องกันนะครับปล่อยคนละช่องกัน ผมว่ามีคนหลับแน่ๆ <laughs> ว่ามีคนหลับคักๆ ไป เอาละครับขึ้นมานี่ ไป กินไป กินมาทางนี้ ไปนี่ ผมเพนะนี่เกมนี้เนี่ย กินไหนก็ช่างนะกินไหนก็ช่าง กินไหนก็ช่างโดนร่มหมดนะครับ แม่แกเล่นได้ดีนะสูตรนี้ทีนี้ แม่มีของดีนี่หว่านะครับของดี กินลงมานี่แล้วเราก็ไปเข้าฮอตแล้วครับงานนี้ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเข้าฮอตไป นี่มันต้องเล่นแบบนี้หมากฮอตเนี่ย ไป <laughs> แพ้แกนะครับโอ้พอปรับเวลาหนึ่งนาทีแพ้แกเลย อืม ไปนี่ ก็ไม่แน่นะอาจจะไม่แพ้ เพราะว่าแกเดินหนีมาแล้ว ขึ้นนี่ มาเข้าฮอต ไป โยกฮอตไปนู่น ไปนี่ จับนี่ เสมอ ไป เอาละครับไปนี่ ไป มานี่ ไป มานี่ ไป มาครับมานี่ ไป มานี่ ไป มานี่ ไป มานี่ ไปนี่ แทรกเข้ามานี่ แทรกกิน ต้องรีบนะครับคิดนานไม่ได้เพราะเวลาน้อย หนึ่งบวกสามเองนะ หนึ่งบวก สาม ไปไหนดี ขึ้นมานี่ ไปนี่ ว้าวแต้มนี้แกเดินดีนะครับผม แต้มนี้คู่แข่งเดินดีมาก เมื่อกี้เสมอรอดตัวไป <coughs> เอ้า ถ้าเราเดินนี่ให้กินโอ้เขาแกกักเนาะ แกกักอย่างนี้เราก็ไปงี้ดีกว่า ไปนี่ให้กิน ให้แกหมด หมดเหมือนกันเนี่ยแกก็หมดเหมือนกันนะครับ แกเล่นอยากกักผมเอง <laughs> เดินไม่ได้เพราะว่าจะโดนกินสองนะครับตำแหน่งหนึ่ง เดินได้ตำแหน่งเดียวคือตัวนี้แล้วก็เข้ากินสอง เขาก็จะอุด พออุดปุ๊บเราก็ลงเข้าฮอตเลย มานี่ ลงเข้าฮอต เข้ากิน เข้ากินเราสวน สวนเลย กินไหนดี คุณกินหนึ่งผมได้กินสองทุกทาง ทุกทางนะครับ ทุกทางทุกทาง ขึ้นมานี่ เข้านี่ เดินมานี่ ไป มานี่ ไป มานี่ ดักนี่ มานี่ แช่แล้ว แช่เย็นแล้วงานนี้ ไปนู่น เปิดกินฟรี กินมานี่ แล้วก็กินไปนู่น อ่ะอีกกระดานหนึ่งนะครับอีกกระดานหนึ่ง ขึ้นไป ไป คราวนี้เล่นได้หลายกระดานเลยเห็นไหมพอเร่งเวลานะครับ คราวนี้เล่นได้หลายกระดานเลย เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะครับเนื่องจากวันนี้ ตีหนึ่งแล้วด้วย <laughs> ตีหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย เวลาที่บันทึกวิดีโออยู่ตอนนี้คือตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งยังมีคนเล่นหมากฮอสอยู่ในเว็บ พี โอ เค อยู่นะครับเยอะด้วยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะ เขาบอกว่าเยอะมากเลยแหละ <laughs> ยังมีคนเล่นอยู่นะครับ เว็บ พี โอ เค ผมนึกว่าจะไม่มีนะ ผมเข้ามาบันทึกประมาณหกทุ่มกว่าๆเนื่องจากไม่มีเวลาเนาะ ขึ้นไป ดาวเหนือนะครับแกเล่นดาวเหนือได้คมมากเลยคนนี้ ไปนี่ ขึ้นมาทรงนี้ ไปนี่ เดินเปลี่ยนทรงบ้าง เข้ากิน อุด หนี ไปนี่ เหมือนจะแพ้นะ เกมนี้เรา ดูไม่ดี เขากำลังจะเข้าฮอตแล้วด้วย กระดานสุดท้ายครับท่านผู้ชม กระดานนี้กระดานสุดท้ายกิน แพ้ก็ช่างมันไม่เป็นไร ไปนี่ มานี่ เข้ากิน แพ้ช่างมัน ไม่เป็นไร ไปนี่ เขายังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ มานี่ ไป ไปนี่ ไปนี่ มานี่ พอให้เขาเข้าฮอตยากๆนะครับ โยกไปจับนู่น มานี่ ขึ้นมานี่ มานี่ครับ ขึ้นมานี่ ถอย กดดันเราเหลือเกินจะฆ่าฮอตเรา เขาเข้าฮอตได้แล้วด้วย ไป โอ้ เกมนี้แกเดินดีมากนะครับ เกมนี้เขาเดินดีมาก เข้ากิน เอา พลาดตรงนี้แหละ <laughs> พลาดตรงมาเข้ากินนี่แหละ เรียบร้อยนะครับผม พลาดตรงเข้ากิน ขึ้นมานี่ จับนี่ จะฆ่าฮอตอีก เข้ากิน ไป เรียบร้อยครับ ไป เรียบร้อยครับ ขออนุญาตนะครับ